หมอศุภโชค เกิดลาภอายุรแพทย์โรคติดเชื้อจากโรงพยาบาลรามาธิบดีได้โพสต์ Facebook แบบนี้คุณหมอได้โพสต์เอกสารฉบับนี้ฮะ บันทึกข้อความด่วนที่สุด ตรงอื่นไม่ต้องไปสนใจมันคุณผู้ชมเลื่อนมาที่ข้อ5เลยฮะเดี๋ยวให้ทีมงานเลื่อนมาที่ข้อ5ครับ คุณหมอบอกดูนะฮะ ตรงสีส้มข้อ5ระบุเอาไว้บอกว่า ให้ยกเลิกการ Active Case Finding โดยการทำ RT-PCR แต่ให้ใช้ Antigen Test Self Kit แทนในการคัดกรองเบื้องต้น โดยกรณีที่ผู้ป่วยที่พบผล positive ก็คือผลบวกก็คือติดเชื้อเนี่ย จะเป็นกลุ่ม probable case ซึ่งยังไม่นับเป็นกลุ่มผู้ป่วย ไม่ต้องรายงานในระบบการรายงานโรคติดเชื้อโควิด -19 คุณหมอบอกอุ้ย ไม่นับเหรอ คือถ้าใช้ antigen test kit เจอเชื้อโควิด ไม่นับเหรอ คุณหมอก็เลยตั้งข้อสังเกตบอกว่าถ้าอย่างนั้นแปลว่ายอด 16,000 วันนี้ ไม่ใช่อะไรนะครับ ไม่น่าจะใช่ยอดที่แท้จริง เพราะตอนนี้ประเทศของเรารายงานเคสเฉพาะเคสที่ยืนยันจากการตรวจแบบ RT-PCR เท่านั้นซึ่ง RT-PCR ทุกวันนี้ก็ตรวจแบบจำกัด คุณเดินไปโรงพยาบาลคุณจะไปตรวจนี่ไม่ได้นะฮะทุกวันนี้ ไม่ได้นะครับตรวจแบบจำกัดนะฮะ ถ้าเรานับเคสที่เป็นบวกก็คือติดเชื้อจากการตรวจแบบ Antigen Test Kit แล้วเรา Active Finding Case ด้วยหมายถึงว่านับรวมด้วยเนี่ย ยอดมันสูงกว่านี้แน่นอนคุณหมอบอกแบบนี้ ยอดมันสูงกว่านี้แน่นอนมีคนทำประมาณการเอาไว้ว่ายอดอาจจะพุ่งสูงไปถึง 8-9 เท่าพูดง่ายๆ 8-9 เท่าคูณ 16,000 เป็นแสนคนครับ อาจจะเป็นแสนคนต่อวัน คุณหมอบอกว่า ถ้าแบบนั้นเอาอย่างนี้ได้ไหม เรารายงานแยกกันคืออย่าไปแบบบอกว่าไม่นับเลยอะ เรารายงานแยกกันได้ไหมว่า definite case ก็คือเคสที่แน่นอนแล้วก็คือตรวจแบบ RT-PCR ที่โรงพยาบาลแล้วกับ probable case ก็คือเคสที่มีความเป็นไปได้ว่าจะติดเชื้อก็คือการตรวจแบบ antigen test kit เราแยกกันได้ไหม จะได้ทราบ ว่าปัญหาที่แท้จริงอ่ะ มันเป็นยังไงแล้วตัวเลขแนวโน้มมันเป็นยังไงคุณหมอทิ้งท้ายไว้แบบนี้ปรากฏคุณผู้ชม ก่อนที่เราจะเข้ารายการไม่กี่นาทีครับ คุณหมอได้โพสต์ในคอมเมนต์เป็นเอกสารอีกชุดหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวให้ทีมงานเอาขึ้นมานี่ฮะ เป็นเอกสารฉบับใหม่ครับ คงจะด่วนมากวันที่ยังไม่ลงเลยฮะแต่รู้ว่ากรกฎาคมปีนี้แหละ นะฮะ การเปลี่ยนแปลงข้อสั่งการเอาละสิถามว่าเปลี่ยนอะไร ดูดีๆนะฮะ เขาบอกว่า เดิมเนี่ยข้อสั่งการข้อ5ให้ยกเลิกการทำ active case finding บลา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  ง่ายๆเพื่อให้สอดคล้องกับแนวทางในการปฏิบัติตามที่กรมวิชาการกำหนดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขจึงขอยกเลิกข้อสั่งการข้อที่5อ้าว ก็พูดง่ายๆที่คุณหมอศุภโชคออกมาตั้งข้อสังเกตที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ไอ้ข้อ5เนี่ย ยกเลิกนะจ๊ะ ไม่เอาแล้วจ้ะ ไอ้ที่บอกว่า ถ้าตรวจเจอ antigen test kit เนี่ย แล้วจะไม่นับเป็น active case finding เนี่ย ไม่เอาละยกเลิกเอามาดูใหม่แล้วทำเป็นยังไงแทน ดูตรง 5.1 ฮะ การดำเนินการ active case finding ให้ดำเนินการดังนี้ครับ ปรับให้ใช้ antigen test kit เข้ามาเสริมหรือแทน RT-PCR ในกรณีที่มีจำกัดพูดง่ายๆก็สอดคล้องกับที่สธ.บอกก่อนหน้านี้ว่าถ้าใครตรวจเจอด้วย antigen test kit เทียบเท่ากับ RT-PCR ไปเลย ไม่ต้องไปตรวจซ้ำ เพราะตอนนี้ไปตรวจซ้ำก็ไม่มีโรงพยาบาลไหนรับตรวจแล้วครับเห็นเคส น้องผู้หญิงอายุ7ขวบน้องพลอยไหมฮะ ข่าววันนี้เศร้าเหลือเกินน้องพลอยบอกไปปลุกแม่เท่าไหร่แม่ก็ไม่ตื่น แล้วแม่ ไปตรวจเจอว่าติดโควิด เชื่อไหมฮะแม่ไปตรวจตามโรงพยาบาลไม่มีโรงพยาบาลไหนรับไม่ว่าจะรับตรวจหรือว่ารับเตียงไม่มีแล้วฮะ มานอนอยู่ที่บ้านต้มสมุนไพรเองด้วยวิธีการที่ถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ สุดท้ายแม่ตายคาบ้านน้องพลอยบอกไปปลุกแม่ ตอนเช้าแม่ ตื่นมาทำมาม่าให้หนูกินหน่อยแม่ทำไมไม่ตื่น จนถึงวันนี้ตอนนี้ทำไมแม่ถึงยังไม่ตื่นมาคุยกับหนูโอ้โหใครได้ยิน เสียงของน้องพลอยคลิปนี้มันสะเทือนใจเหลือเกินแล้วปรากฏไอ้ข้อ5เมื่อกี้มันก็มาขัดแย้งกันเองกับการที่ข้อสั่งการที่บอกว่าอ้าวตกลงแล้วจะนับหรือไม่นับจะรวมหรือไม่รวมสุดท้ายเอาเป็นว่ายึดตามนี้ฮะ ยึดตามประกาศฉบับนี้คุณหมอศุภโชคโพสต์ในคอมเมนต์ในโพสต์ล่าสุด บอกว่า 5.2 กรณี Antigen Test Kit ให้ผลเป็นบวกให้รายงานเป็น probable case ตามระบบรายงานที่กำหนดและหากเคสดังกล่าวได้รับการตรวจยืนยันด้วย RT-PCR ให้รายงานเป็นผู้ป่วยยืนยัน confirm case โอ้โหเหมือนได้ยินสิ่งที่คุณหมอศุภโชคโพสต์หรือพูดเลยฮะ เป๊ะเลย นี่ฮะพูดง่ายๆไอ้ข้อสีส้มข้อ5นี้ไม่เอาแล้วเอาใหม่นับละ สมมุติคุณผู้ชมเอาชุดตรวจ Antigen Test Kit มาตรวจเองที่บ้าน พบว่าผลเป็นบวกขึ้นขีด2เส้นติดเชื้อโควิด คุณไม่ต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลตอนนี้หลายโรงพยาบาลไม่รับตรวจเพราะเขาไม่มีเตียงให้ ขึ้นขีด2เส้นติดเชื้อโควิดปุ๊บทำยังไง นับเลยฮะ แบบนี้ถือว่านับแล้วอาจจะเป็น probable case แบบที่ในจดหมายบอกเมื่อกี้แต่ทีนี้ถามว่าทำยังไง เดี๋ยวไปกันต่อเดี๋ยวรอก่อนว่าจะทำยังไงต่อเพราะก่อนจะไปทำยังไงต่อมีข้อสังเกต จากคุณหมออีกหนึ่งคน นะฮะคุณหมอธงชัยกีรติหัตถยากรรองปลัดสธ.ได้ให้สัมภาษณ์ไว้ครับ ว่าคือไอ้ข้อคำสั่งก่อนหน้านี้ที่คุณหมอศุภโชคออกมาตั้งข้อสังเกตเนี่ย คือ RT-PCR เนี่ยมันใช้ระยะเวลานานกว่าผลจะออกคุณผู้ชมจำได้ไหมถ้าเราไปตรวจที่โรงพยาบาลเนี่ย 1-2 วันกว่าผลจะออกแต่ถ้าเราแยงเองเนี่ย Antigen Test Kit เนี่ยมันใช้เวลาแค่5นาทีบางทีก็ออกแล้วครึ่งชั่วโมงไม่เกินครึ่งชั่วโมงเอาพูดง่ายๆทำให้การควบคุมโรคมันล่าช้าบางคนต้องไปรอนอนที่บ้านแล้วก็จากสีเขียวกลายเป็นสีเหลืองจากสีเหลืองกลายเป็นสีแดงแล้วป่วยหนักรักษาไม่ทันบางคนเสียชีวิตคาบ้านก็ต้องการมาเปลี่ยนแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสธ.สนับสนุนให้ใช้ Antigen Test Kit ผลเป็นบวกก็ต้อง Home Isolation ได้เลยฮะแล้วคุณก็ต้องนับด้วยพูดง่ายๆต้องนับมารวมด้วยว่า ติดเชื้อนะ เพราะฉะนั้นประกาศเมื่อกี้โอเคถือว่าแก้ไขแล้ว คุณผู้ชมครับ มีอีกหนึ่งคุณหมอครับคุณหมอเฉลิมชัยบุญยลีพันธ์ คุณหมอเป็นรองประธานกรรมาธิการสาธารณสุขวุฒิสภาครับ คุณหมอโพสต์ Facebook ครับ โพสต์ Facebook โพสต์ Blockdit ครับ บอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยผู้ติดเชื้อโควิดในกรุงเทพ แบบไม่แสดงอาการ คุณผู้ชมฟังแล้วอย่าตกใจอย่าแคปไปหรือว่าตัดต่อไปเฉพาะช่วงนี้เดี๋ยวผมโดน fake news คุณหมอเฉลิมชัยบอกว่า ตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อที่ไม่แสดงอาการในกรุงเทพ อยู่ที่ประมาณ 400,000 ถึง 500,000 ราย คุณหมอบอกแบบนี้ฮะ คือไอ้โควิด -19 เนี่ย มันเปลี่ยนแปลงพัฒนาตลอดเวลา ความรู้ก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตลอด คุณหมอบอกว่าการตรวจ ด้วย RT-PCR มันมีข้อจำกัดเยอะ นะความยุ่งยากการที่ต้องใช้บุคลากรทางการแพทย์เครื่องมือที่ซับซ้อนราคาก็แพงน้ำยาก็ค่าใช้จ่ายสูงรอผลตรวจก็กินเวลาเยอะ กินเวลาเยอะ ทีนี้ มันก็เลยมีข้อจำกัด ต้องไปเน้นตรวจเฉพาะคนที่มีอาการจำได้ไหมฮะมีอาการโรงพยาบาลถึงให้ตรวจ อย่างผมเนี่ยผมไม่มีอาการเนี่ยถ้าผมสงสัยผมติดเชื้อไหมผมเดินไปผมไม่ได้ตรวจหรอกบางคนมีอาการทุกวันนี้ไปถึงยังไม่ได้ตรวจเลยถูกต้องไหมฮะ ทีนี้ คุณหมอบอกว่าประเทศไทยเองก็เช่นเดียวกัน ผู้ติดเชื้อจะอยู่ในกลุ่มตรวจพบในระบบบริการมากกว่าตรวจเชิงรุกพูดง่ายๆก็คือ เขาไปตรวจเองอะ แต่ว่าไม่ได้ตรวจเชิงรุกแล้วเจอนะ นี่ฮะ เพราะฉะนั้นคุณหมอก็เลยคาดเดาแบบนี้ฮะ การประมาณการของคุณหมอมีอยู่ หลายวิธี2วิธี อ่ะเราน่าจะมีภาพวิธีที่1ฮะดูครับ คุณหมอประมาณไว้แบบนี้ว่า ผู้ติดเชื้อ100คน สมมุติว่าแสดงอาการ20คน ไม่แสดงอาการ80คน สัดส่วน1ต่อ4สมมุติเราเจอคนที่แสดงอาการ 100,000 คน แปลว่า อีก 370,000 กว่าคนคือคนที่ ไม่แสดงอาการ นี่เฉพาะกทมนะฮะ นี่เฉพาะกทมนะครับ นี่ฮะ รวมแล้วก็จะเป็น 470,000 กว่าคน 80,000 กว่าคน เนี่ยฮะ คุณหมอประมาณการไว้แบบนี้ ประมาณการวิธีที่2ครับ วิธีที่2ประเมินจากการพบสัดส่วนผู้ติดเชื้อที่ไม่แสดงอาการด้วยชุดทดสอบตัวเองที่บ้านหรือว่า Antigen Test Kit พบว่ามีการตรวจพบผู้ติดเชื้อ 11.7% ของจำนวนผู้ทดสอบทั้งหมดจากตัวอย่างเบื้องต้นประมาณ 9,400 กว่าตัวอย่าง เมื่อคำนวณประชากรของกทมตามทะเบียนราษฎร์จำนวน 5 ล้านกว่าคน ดังนั้นคาดว่าจะมีผู้ติดเชื้อ 640,000 กว่าคน ตอนนี้ตรวจเจอไปแล้ว 130,000 กว่าคนแปลว่าอะไรคุณหมอประมาณการว่าแปลว่าต้องมีคนที่ติดเชื้อแบบไม่แสดงอีก 500,000 คนครับ ผู้ติดเชื้อแบบไม่แสดงอาการน่าจะมีอีกประมาณ 500,000 คน ดังนั้น จากการประมาณการทั้ง2วิธีคุณหมอบอกตัวเลขมันอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ประมาณ 3.78 378,000 คนถึง 500,000 คนโดยประมาณก็ประมาณ 4-5 แสน 4-5 แสนคน นี่คือการคำนวณนะครับการประมาณการของคุณหมอที่บอกว่าน่าจะมีคนติดเชื้อไม่แสดงอาการอยู่เยอะเท่านี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้ สิงหาคมที่บอกว่าจะแจกชุดตรวจ Antigen Test Kit ให้ประชาชน 8,500,000 ชุดมีโอกาสที่เราจะเจอ หลักแสน มีโอกาสที่เราจะเจอหลักแสนแต่ คิดในแง่ดี การที่เจอหลักแสนอย่าไปตกใจกับตัวเลขครับ ยิ่งเจอเร็วยิ่งดี เจอปุ๊บคุณไม่มีอาการแต่เจอเชื้อกักตัวที่บ้านเลยครับ Home Isolation ครับคุณหมอบอก กักตัวที่บ้านเลยครับเพราะจะมีส่วนน้อยที่อาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลสนามหรือโรงพยาบาลหลัก ยิ่งตรวจเจอเร็วยิ่งดีครับ นี่ฮะคุณหมอบอกเลยว่า Antigen Test Kit ที่มีที่จะเอามาแจกเนี่ย กระจายไปเลยครับ เน้นพื้นที่กลุ่มเสี่ยงฮะ แล้วเตรียมระบบ Home Isolation ให้ดีว่าต้องมี 400,000 ราย 500,000 รายต้องให้พร้อมสำหรับกทมครับ คุณผู้ชมครับ